ค่ำคืนนี้ใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนตามพี่นุชมาจ้า คืนนี้ที่นี่จัดให้มีการลอยกระทงขึ้น เป็นการชิมลางก่อนที่งานยี่เป็งขบวนใหญ่จะเกิดขึ้น ผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ อากาศก็เย็นสบายมันทำให้การเดินของเราไม่มีความรู้สึกเหนื่อยเลย ร้านรวงข้างทางก็มีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกเสื้อผ้าอาหาร และก็ของกินต่างๆ มากมาย กระทงจำลองถูกประดิษฐ์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรือหรือกระทงสีขาว สีชมพู ซึ่งลอยอยู่ในน้ำสวยงามตระการตามาก สองฝั่งคลองก็มีโคมสีเหลืองประดับไปทั้งสองฝั่งคลอง การเดินก็คือจัดระเบียบได้ดีมาก โดยการเดินจากทางด้านฝั่งซ้ายและยูเทิร์นกลับมาทางด้านฝั่งขวา ในการเดินกลับมาที่จอดรถของเราที่ยังบอกอีกด้วยว่าคลองแห่งนี้มีความคล้ายโอตารุที่ญี่ปุ่นอีกด้วย
ที่นี่
ครั้งนี้จึงไม่พลาดที่จะไปชื่นชมและเก็บภาพมาให้ทุกคนได้ยลโฉมกันเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่เช็คอินที่นักท่องเที่ยวไปเยือนกันอย่างไม่ขาดสาย
ซึ่ง
คลองที่ไม่ใช่คลองน้ำธรรมดา แต่แฝงไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์คู่เมืองเชียงใหม่วิถีชาวบ้านและความผูกพันกับสายน้ำตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน กระทงถูกจัดวางอย่างสวยงามวิจิตรตระการตามาก ดูบรรยากาศสิคะทุกคนมันอบอุ่นอะไรจะขนาดนี้ คู่รักหลายคนก็มาลอยกระทงคู่กัน มีการสนับสนุนให้คนในชุมชนรีโนเวทบ้านใหม่ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ บางหลังเปลี่ยนเป็นร้านค้า ร้านขายเครื่องดื่ม ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ในสไตล์ชิคแบบญี่ปุ่น เป็นที่ถ่ายรูปออกมานึกว่าเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านโบราณของญี่ปุ่น กลางคืนมาเที่ยวก็จะมีแสงอุ่น คลุมโทนถูกใจขาฮิปสายแชะ ก็ต้องแวะมาปักหมุดเช็คอิน มาโพสท่าถ่ายรูปลงโซเชียลกันแบบรัวๆจ้า แล้วก็มีรางน้ำที่จะสามารถปล่อยกระทงลงลำคลองได้อีกด้วย
ไม่ได้เธอ ไม่ได้รักใคร มีเสียงเพลงปลอบหัวใจ ให้พ้นวันต่อวัน
หากใครไม่รู้ว่าจะไปงานลอยกระทงที่ไหน แนะนำที่นี่เลยจ้า คลองแม่ข่า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่จ้า